สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมพบกันที่สวนครูตั๊บนะครับ ภาพอาจจะเบลอๆนิดหนึ่งนะครับฝนรินนะครับ เลนก็เลยอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้มาเพาะพันธุ์ กบนะครับ พาทุกท่านมาที่บ่อเพาะพันธุ์กบนะครับ เดี๋ยวไปที่บ่อเลยนะครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็ บ่อเพาะพันธุ์ กบนะครับผมเพาะพันธุ์ลูกอ๊อดนะครับ ตอนนี้ก็เอาตัวเมียลงไปแล้วนะครับ ตัวเมียลงไปแล้วก็กำลังเปิดน้ำใส่นะครับ เปิดให้แต่พอท่วม ตรงขาหน้านะครับอยู่ระหว่างกล่องเสียงนะครับท่วมประมาณนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ กบจะได้ เกาะแล้วก็ยืนขับไข่ได้นะครับผสมพันธุ์ได้ วันนี้ปล่อยบ่อนี้ลง17ตัวนะครับ17ตัวเดี๋ยวจะเอา พ่อพันธุ์ลงสัก40ตัวไปเลยนะครับ เอาให้เต็มบ่อไปเลยนะครับแล้วค่อยมาแยกทีหลังนะครับแยกลูกออก แยก ตอนที่มันฟักแล้วนะครับสักอายุ7วันค่อยแยกนะครับ ก็ ฝนรินๆนะครับบรรยากาศพอดีนะครับใส่ พวก ผักบุ้งลงไปด้วยนะครับสร้างบรรยากาศนะครับ สร้างบรรยากาศนะครับสำหรับ ท่านใดอาจจะมีคำถามว่าเอาตัวไหนลงก่อนตัวผู้หรือตัวเมียนะครับ ก็อยากจะแนะนำให้เอาตัวเมียลงก่อนนะครับเพราะว่า ตัวผู้จะร้องนะครับร้องหาตัวเมียนะครับแต่ว่า ตัวผู้จะเป็นคนกระโดดเข้าไปหานะครับ ไปจับคู่กับตัวเมียนะครับ ถามว่ามันมีผลต่างกันไหมก็ไม่ต่างกันนะครับจะเอาตัวไหนลงก่อนก็ได้นะครับ จะผู้หรือเมียก็ไม่มีปัญหานะครับได้หมดนะครับ ตอนนี้ก็รอให้ระดับน้ำ คงที่ก่อนนะครับแล้วก็จะเอา ตัวผู้มาใส่นะครับแล้วก็จะให้เขา อยู่แบบ เงียบๆนะสักพักหนึ่งจนตะวันตกดินนะครับเดี๋ยวก็จะเปิดเสียง นะครับเปิดเสียงกบร้องนะครับ เพื่อกระตุ้นสร้างบรรยากาศนะครับ ในการผสมพันธุ์นะครับผม พามาดูนะครับบรรยากาศ วันนี้นะครับช่วงเย็นนะครับท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่อาจจะไม่เคยเห็นนะครับการ เพาะพันธุ์กบทำยังไงนะครับผมลงไว้หลายคลิปนะครับวันนี้ก็พามาดู บรรยากาศคร่าวๆนะครับ บ่อนี้ก็โตแล้วนะครับนี่ตัวใหญ่แล้วนะครับตัวละเกือบ2 บาทแล้วนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว จับตัวผู้มาลงนะครับ จับตัวผู้มาลงเดี๋ยวไปดูกันนะครับท่านผู้ชม บ่อตัวนี้จะเป็นบ่อพักนะครับสำหรับ พ่อแม่พันธุ์ที่ผสมพันธุ์แล้วนะครับ ก็จะมาพักอยู่ตรงนี้ก่อน 2 สัปดาห์ นะครับ แล้วก็จะผสมอีกทีหนึ่งนะครับ หมุนเวียนกันไปนะครับ เนี่ยนะครับตัวผู้นะครับ ตัวผู้นะครับ ก็เดี๋ยว จะคัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ เนี่ยพร้อมแล้วนะครับพร้อม จับเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเอาตัวผู้ลงนะครับ ปล่อยตัวผู้ลงไปแล้วนะครับท่านผู้ชม 30 ตัวนะครับ ตัวเมีย 17 ตัวนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวค่อยมาติดตามพรุ่งนี้นะครับ ว่าจะไข่เยอะไหมนะครับ วันนี้ฝนรินด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ราตรีนะสวัสดีนะครับ เจอกันพรุ่งนี้นะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ